สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามี challenge ให้คู่จิ้นทำนั่นก็คือ ไปเดทกับคู่จิ้นนะคะสองต่อสองนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราอยู่ที่พืชสวนโลกนะคะ ทุกคนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะส่งคู่จิ้นไปนะคะนั่นก็คือพี่หยกกับพี่ขวัญค่ะ ไปเลย นี่นะคะ
คือที่มันฮอตนะครับเข้าใจฮอตฮอตมาก
เออพี่หยกมันฮอตมากเลยนะคะ
พูดมากพูดมาก
โอเคโอเคมาเอาใหม่เราไม่เก่งแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะส่งพี่หยกกับพี่ใหม่นะคะ ไปเดทกันสองคนค่ะ ไปค่ะส่งกล้องแล้วนะคะ ไปเลย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวกันนะคะ นี่นะคะทุกคนเราจะเข้าไปในสวนดอกไม้เห็นไหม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 
หัว
เห็นไหม
ไม่
นี่นะทุกคนเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปข้างในกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหนใช่ไหมใช่ไหม
หัว อืม
อืมนี่นะทุกคนเราจะไปถ่ายรูปอะไร
นี่ไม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 ่ รู้จักต้นไม้กินคนปะ
อุ้ยยกยกยก
<laughs> โอ้ยโอ้ย
ทุกคนเราจะถ่ายรูปตรงนี้กันอันนี้เป็นต้นไม้สีนี้ทุกคนสวยมากเดี๋ยวให้หยกถ่ายรูปให้เอาโทรศัพท์มาไหมเอาโทรศัพท์หยกก็ได้ถ่ายรูปไม่ถ่ายรูปในโทรศัพท์อะ
เออรู้แล้วแป๊บ
สวยๆเลยดูกล้องด้วยนะมันเห็นหรือเปล่า
เอาเนี่ยเนี่ยทุกคนหนึ่งสองแป๊บลืมเปิดเสียงอ่ะได้ละ
ไปเลย ถ่ายรูปเลย
หนึ่งสอง
ไหนคะดูหน่อยอุ้ยรูปนี้สวยอ่ะสวยมากเลยดูดูดูน่ารักอ่ะสวยสวยสวยไปไหนอีก
ต้องเข้าใจนะครับทุกคนพอดีที่มันช่างภาพระดับ pro player
โอเคโอเคนี่นะทุกคนทุกคนสวยมากเลยหยกชอบไหมชอบไหม
ถ้ามันเป็นต้นต้นสมุนไพรที่
ชอบชอบดอกไม้หรือไม่ชอบเรา
ชอบดอกไม้ครับทุกคนชอบดอกไม้ทุกดอกไม้สวยงามมากเลยวู้วู้
อย่างมันกวนนะเฮ้ยเข้าใจไหมว่ามาเดทมาเดท you know เขาว่ามาเดทอะโย
โอ้ย
นี่นี่หยกยืนตรงนี้ยืนตรงนี้นี่สวยมากเลยลงไปอุ้ยจับมือเราด้วยจับมือเราด้วยเขินจัง
ไม่ ไป เป็นหมื่นนะ
จับมือเราทำไมอะ
เป็นหมื่นนะใหม่ถ้าตกไปเป็นหมื่นนะโดนปรับเป็นหมื่นนะกาแฟ
ไปดีกว่านี่นะทุกคนหยกมันเห็นกาแฟไม่ได้เลยทุกคน
ทุกคนให้ใหม่
อันนี้เรียกว่าอะไร
เล็กเล็กดอก
อ่ะ
ดอกเดี๋ยวส่วนส่วนนี้ส่วนนี้เรียกว่าดอกดอกดอก
ร้านนี้ หยกนั่งนี่แล้ว นี่นะคะทุกคนนี่ก็เป็นเดทแรกของเรานะคะ ก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่หรอกทุกคน
มันไม่เคยหวานอยู่แล้วทุกคน
คน
มันไม่เคยหวานอยู่แล้วทุกคน
อาจไม่หวานไม่ซึ้งเหมือนเก่าไม่ได้แปล
นะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
ว่า
ทุกคนอยากให้เราไปออกเดทที่ไหนกันอีกก็คอมเมนต์
กดไลค์ครับทุกคนกดไลค์ก่อนกดไลค์เยอะๆกด sub เยอะๆ
บอกได้เลยกดไลค์เยอะๆด้วยนะคะทุกคน ใช่ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ไปละ
บ๊ายบาย
ไปละไปละ